เอาครับตามสัญญากีต้าร์พี่แอดจะจับแจกลูกค้าที่มารับรถตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกาจนถึง 30 ธันวาใครที่รับรถตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิ ถึง 30 พฤศจิเดี๋ยวตอนรับรถผมจะให้พนักงานเขียน ชื่อแล้วจับฉลากแจกกีตาร์ตัวนี้นะ นี่ก็มีประมาณ 90 กว่าท่าน 15 วันรับรถไป 90 กว่าท่านนะจะจับฉลากแจกนะเอามือดีให้มือดีเป็นคนจับเลยนะแจกกีตาร์พี่แอดพร้อมลายเซ็น ลายเซ็นพี่แอดนะที่ผมไปดูคอนเสิร์ตมา นี่จับแจกเลยใหม่ๆ เปิดมีกล่องให้ด้วย มีที่ลูกค้ารับรถก็มีหลายรูปแบบ
ครับ
รีโวดีแม็ก รถเก๋งนะฟอร์ดเอเวอเรสต์ นี่ยาริสเก๋งอย่างเงี้ยฟอร์ดแรปเตอร์ รถเก่าก็มีมาสด้า2ก็มี
ครับ
รถตัดก็มีที่ว่า 28,000
28,000ครับคันนี้
อะไรนะ MG
MG 3ครับ
รถเก๋งมาสด้า2อะไรอย่างเงี้ย วีโก้แชมป์ตาแหลม ข้าวหลามตัดนี่เชฟโรเลตพวกนี้ขนาดเชฟโรเลตก็ยังมีขายนะ BT รุ่นนี้ก็ถูก อย่างนี้ก็5,000 กว่าบาท นี่4,000 กว่าบาทดิงวด 4,000 กว่างวดไททันตอนเดียว
4,000 ครับเสี่ย
อ่ะมีเยอะแจ๊ส รีโวดีแม็ก
ซีวิก
ตอนซีวิกโอ้
รุ่นพี่อั๋นครับอันนี้
นี่อ่านชอบรุ่นนี้ <laughs> ตอนเดียวคอกเพลาลอย เอาในอันทำไมไม่พูดด้วยไม่อยู่กับมึงนะ
ไม่อยู่กับมึงนะ
อ่ะมีรุ่นไหนอีกอันนี้อะไร
อันนี้รุ่นมิตซูบิชิ
ลูกค้ารับรถไปนะอันนี้อะไร
นะครับ อันนี้ก็รุ่นมิตซูบิชิ
อันนี้เป็น Xpander
ครับอันนี้มาสด้า
มาด้าอ่ะมีเยอะมีเยอะมาโอเคเริ่มจับเลยเดี๋ยวผมรวบรวมอย่างนี้ดีกว่าให้นายอันหลับตาจับมา
อ่ะพี่อันครับ
จั บมาสามแผ่นก่อน
พี่อันหันหลังมานู่นเลยหันหลัง
จับมาสามแผ่น ดูเจ๋งรวบรวมมา
พักกันเลย
เพราะว่าเรามีข้อมูลลูกค้าอยู่แล้วอยู่ระบบหลังบ้านเดี๋ยวจับเดี๋ยวเราโทรหาแล้วก็ส่งไปให้เดี๋ยวแจกก็ส่งไปให้ส่งให้ถึงบ้านเลย วีโวล็อกโคโอ้โห อันติดเก๋งอันติดวีโก้แชมป์ เอาพี่อัน เลือกเอาสามแผ่นให้หน่อย
อันนี้หัน
ครับ
หน้ามา
อ่านมาเอาสามแผ่น ไม่ต้องมองไม่ต้องหลับตาเงยหน้าขึ้นจับมาสามแผ่น
ตา
สามแผ่นเร็ว อันหนึ่งแบบนี้นะ โอเคอีกแผ่นหนึ่ง เห็นไหมนี่ผู้ที่มีโอกาสได้ลุ้นนาวาร่ารีโวดีแม็กรีโว นี่เอา12ท่านนี้อาจจะได้ลุ้น เปลี่ยนแบรนด์ด้วยเปลี่ยนใบด้วยเอา นี่เหรอโอเคครบ นะเอาคนที่ได้ลุ้นรับรถ นี่นะเอาเป็นธรรมเป็นธรรมเลยนะ หลัก
ไม่ใช่ลุ้นรับรถครับเนี่ยคนที่ได้ลุ้นรับกีตาร์ครับเนี่ย
กีตาร์ครับ
ลุ้นรับกีตาร์ แพงนะไม่ใช่ของดีของถูกนะแพงๆนะ
ครับ
ครับผม
หลักไปผม15,000 15,000นะมูลค่า15,000 บาทนะพร้อมลายเซ็นนี่เอาตัดมาเราจับอีกสี่ท่านนี้นี่ตอนนี้มีอะไรมีนาวาร่าที่เป็นผู้โชคดี
ครับ
เป็นผู้เข้ารอบไม่ใช่ผู้โชคดีเป็นผู้เข้ารอบรีโวโฉมใหม่ ดีแม็กเทาแลมโบ รีโวหน้าล็อกโค
ครับ
หน้าหล่อ อันนี้ D-Max 1.9 ตัวเตี้ย ตอนเดียวรีโว D-Max 1.9 4 ประตู นาวาร่าแคป NP 300 รีโวอีกแล้วรีโวอีกแล้ว
ฟอร์ด
ฟอร์ด เก๋งโอ้เก๋งมีคันเดียวเองมาสด้า2ที่จับขึ้นมาตัดครึ่ง เอา ชานจับเหลือ2ขั้นสุดท้ายไม่ชิง
สองขั้นสุดท้ายไม่ชิง
เอาใบเดียวใช่ไหมครับ
เอาใบเดียว สับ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 เอาพี่อัน
หลับตาด้วยหลับตาด้วย
เอา ไปไหน เดี๋ยว มันใกล้มือเดี๋ยวมันจะโอเค
หลับตาแหงนขึ้น
เปิดมา เปิดเปิดเปิดตึงครึ่งอ้าวนี่คุณพี่นะคุณพี่ตอนเดียวที่ซื้อสาขารถหรู อันนี้สาขานาดีอ้าวเดี๋ยวมาตัด ใครจะได้ อ่ะตบแปะไหมใครหงายหน้าถ้าหงายหน้าชนกันหงายหลังชนเสมอกัน ใครหงายหน้าคนนั้นชนะมาในอัน
ไหนหงายคนนั้น
ในอันพี่อันเชียร์ตอนเดียวของผมเชียร์ดีแม็ก มา ตบแปะเลยมาโอ้จ้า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  หนึ่งสองสาม เอาอันไหนหงายหน้าได้ โอ้อันนี้นะฟาวฟาวฟาว
มันครึ่งหนึ่ง
เอามาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้มาตบแปะ เอาใคร เอาอีกแล้ว
เฮ้ย
ครึ่งเดียวอันนั้นครึ่งเดียวอีก
อันนี้ครึ่งเดียวครับ
ไม่ได้อีกแล้วนี่ครึ่งเดียวเปล่าเปล่าโอ้ โอ้เอาพี่อ่านนี่ตอนเดียวหงายหน้าดีเว้ยเออหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เอาดีละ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 ตอนเดียวอีกแล้ว
สามรอบเลย
อ้าวถูกแล้วพี่คนนี้นะได้รับกีตาร์ ของ พี่แอดคาราบาวเดี๋ยวส่งไปให้รีโวตอนเดียว
รับนะครับ
ครับสวัสดีครับไอ้พี่ได้มาซื้อรถอยู่เต็นท์มังกรป่ะครับ อ๋อซื้อรีโวตอนเดียวป่ะครับ อ๋อซื้อรีโวตอนเดียวแล้วพี่ฮู้บอกว่าพี่มีได้อกได้จับฉลากเอาได้กีตาร์ครับได้เบิ้งคลิปนี้ป่ะ
ยังไม่เบิ้งครับผม
ยังไม่ได้เบิ้งว่ะเอานี่แล้วกันครับผมจับฉลากได้เอาในอันจับฉลากได้เป็นพี่ได้ผู้โชคดีรับกีตาร์ของพี่แอดคาราบาวพร้อมลายเซ็นพี่อยู่ไกลบ่บ้านพี่อยู่ไกลบ่
แค่เรียกว่าครับนี่
แม่นครับ
โอ้คือโชคดีครับเดี๋ยวผมเนี่ย อันโชคดีได้กีตาร์หรือว่าโชคดีคุยกับเสียครับพี่
<laughs> ครับผม นี่ต้องคุยกับผู้นี้ใครโชคดีกว่าเอาคุยด้วยหน่อยคุยกับลูกค้าหน่อย
ครับผม
ผู้ใดครับนี่ฮู้วะ
ฮัลโหลครับ
ครับเสียงผู้ใดฮู้วะครับไอ้
ยังจำชื่อเราบ่ได้
ลูกซ้ายผมนะแม่
แล้วไม่อันเคยได้นั่งรถกับอันที่หมูยองแม่ได้ที่ได้คลิปแม่
เออนั่นละถูกต้องนั่นละในอันกาฬสินธุ์น่ะลูกซ้ายผมน่ะ
อ๋อครับผมครับผมพี่อันครับ
ลองถามซื้อที่อยู่ครับพี่เขาแล้วก็เดี๋ยวส่งไปให้นะบอก
ครับไอ้พี่ส่งที่อยู่มานะครับเด้อพี่ได้รางวัลนะครับส่งที่อยู่มา
เดี๋ยวให้เซลล์โทรหาอีกทีนึงเดี๋ยวส่งไปให้หรือบ้านอายุไก่วอแวะมาเอาได้วอ
ครับ
บ้านผมอยู่บ้านจันทน์เนี่ยครับผมนั่นอยู่บ้านจันทน์บ้านที่อาทอดนั่น
โอ้บันจันทร์อุดร
อุดรโอ้แวะมาเอาอยู่เต็นท์เลยก็ได้
ครับผมได้ครับผมได้ครับ
เออถ้าว่างว่างเมื่อไหร่แวะเข้ามาเอาได้ครับเดี๋ยวมองคาเฟ่มองร้านกาแฟนี่เด้อครับ
อ๋อได้ครับผมได้ครับ
โอเคครับไอ้15มื้อที่ผ่านมานี่ มีคนมาซื้อรถ90กว่าคน จับฉลากได้ไอ้เป็นผู้โชคดี1 ใน 90
ครับ
โอ้ <laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ครับโชคดีครับเดินทางปลอดภัยครับ
สวัสดีครับ
ครับผมครับผมครับ
เออฝีมือนายอันจับฉลากให้พี่เขาได้ โอเคครับครับ
ครับ